สวัสดีครับมีการจัดส่งระบาดของคุณลูกค้านะครับนี่ก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะฮะได้แถมให้เป็น2ระบบเนาะ M9A1 นะฮะเป็นของ KJ WORKS นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวจะทดสอบเฉพาะเป็นไอตัวแก๊สนะครับผมแก๊สกระป๋องเนาะมันจะปล่อยทิ้งได้นะฮะแก๊ส CO2 ถ้าใส่แล้วมันเสียดายเนาะนี่ก็มีแม็กให้นะครับผมแม็ก CO2 นะฮะเนี่ยแม็กนี่ฮะ นะครับผม เดี๋ยวก่อนฮะผมดูเอาตัวนี้สลับกันอันนี้แม็ก CO2 อันนี้แม็กกระป๋องอันนี้เป็นที่ loader เขาแถมให้นะ ครับโอเคเนาะนี่ก็ให้ตามนี้เนาะมันมีลูกกระสุนให้ครับมีประแจให้นะครับมีครบนะครับส่วนใหญ่ที่ให้ฮะประแจไว้ขัน CO2 ไว้จัดส่งให้นะครับผมนี่ก็โปรโมชั่นก็แถมนี่ไปเลยฮะครับแก๊สลายพรางหนึ่งกระป๋องเนาะอันนี้ก็5กล่อง1 5หลอดนะเอาไปเล่นได้ใหม่ๆนะครับผม แล้วก็ลูกบี10 นัดซองปืนแล้วเป้า10 แผ่นแล้วก็ซิลิโคนนะครับผม โอเค option เยอะมากนะสนใจถ้ามาแล้วนี่ก็ซองปืนนะกล่องเคสปืนนี่ลูกค้าสั่งซื้อเพิ่มนะครับโอเคนะใส่ได้ครับ โอเคนอกจากผมจะทดสอบกันนะครับ ขึ้นก็เป็นลูกสูบสีน้ำเงินด้วย สีซิลิโคนให้ก่อนนะครับบำรุงรักษานะฮะสีส้มเอาไปที่แถมก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นปืนแก๊สอันนี้เกี่ยวกับแก๊สเนาะ นะครับ แล้วก็แถมให้เลยครับผม ครับแล้วก็ทดสอบนิดหน่อยพอละว่าปืนทำงานหรือเปล่านี่ก็ติดซิลิโคนทั้งปากแม็กกับนี่ฮะที่แนะนำนะฮะ ประมาณนี้กับการดูแลรักษาไม่ยากครับผม ใส่ลูกนิดหน่อยนะฮะจริงปืนก็ทำงาน ก็น่าจะปกตินะฮะเป็นจากโรงงานเนาะ ยี่ห้อของ KJ WORKS ไต้หวันนี่สุดยอดเลยนะครับผม นะครับเราก็ใส่เข้าไปเนาะนะครับ ตกมาโอเคนะนี่ล็อกได้นะครับไทยนี้ล็อกบืนฮะยิงไม่ได้ ครับนี้ยิงไม่ได้นะถ้าขึ้นมาเป็นสีแดงนี่ยิงได้ครับโอเคนะครับผม โอ้แรงนะครับ <laughs> ไปจัดส่งให้เลยครับผมสนใจกันนะครับมันครับรุ่นปืนสองระบบก็มีหลายรุ่นมากนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ